ครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำปลั๊กอินครับนะครับ นะ ให้เราสร้าง source code แบบ on enable นะครับ โอเค save ก่อน error เลยเนี่ย โอเค ให้ทำ on enable แล้วก็ on disable ไม่ทำดีกว่า โอเค แล้วก็คำสั่งในการทำการ craft นะครับ ก็คือจะมีคำสั่งเนี่ย มันจะมี 2 แบบนะครับวิธี craft เดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับ โอเคคำสั่งแรกก็คือเนี่ยคำสั่งนี้มันคือจะเป็นวิธี craft แบบ item เดียวก็คือ สมมติวิธี craft เรา craft ประจำก็คือ อย่างเช่นเอาบล็อกสมมตินะบล็อกไม้ก็คือถ้าเราใช้คำสั่งนี้ก็คือต้องใช้บล็อกไม้บล็อกเดียวจะเอาบล็อกอื่นมาผสมในวิธี craft ไม่ได้นะครับ โอเค ส่วนไอ้ตรงเนี้ยก็คือ เวลา craft มาเราจะ craft เสร็จเนี่ยเราจะเอาเป็นบล็อกอะไร ก็พิมพ์ในตรงนี้นะครับ ในช่องตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือการ craft จะเอาบล็อกอะไรครับ โอเคในตัวนี้ผมขอลบออก ลบเอาเป็นโคนะครับโคนะเวลาพิมพ์พวกนี้มันจะขึ้น error นะครับให้เรา import org นะครับ bukkit import ส่วน source code ก็ดูในเว็บนะครับ เอาด้านล่าง description นะครับ จะมีตัวอย่าง source code อยู่นะครับ คือผมจะไม่พิมพ์นะไอ้ตัวเนี้ยก็คือผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ ผมเลยลืม ผมก็เลยต้องก๊อปเอาจากอันเก่าที่ผมทำนะครับ โอเค ก็คือเราก็ต้องมาลองนะครับ ผมขออธิบายอีกตรงหนึ่งก็คือไอ้ตรงชื่อ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเอา diamond ก็ได้ เราจะเอาเป็นชื่ออะไรก็ได้ชื่อตัวเองก็ได้อะชื่อตัวเอง ตรงนี้ต้องเป็นชื่อตัวเองด้วยและตรงนี้ก็ต้องเป็นชื่อโอคือ3อันเนี่ยต้องชื่อเดียวกันหมด ถ้าตัวนี้เปลี่ยน ก็คือต้องมาเปลี่ยนใน2ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ export ไปใช้นะครับ export export finish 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 เดี๋ยวผมจะอันเนี้ยปลั๊กอินนี้สามารถใช้กับหิน Protect ได้นะครับสำหรับเซิร์ฟที่ใช้ปลั๊กอินหิน Protect ประจำเราจะขายใช่ปะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น craft เอานะครับจะดูเก๋มากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาสอนนะครับ วิธีทำอีกวิธี craft แบบหลายๆอย่างนะครับกดผิดเข้าเกม โอเค เข้าไปเซิร์ฟเวอร์ โอเค เราก็มาลอง craft นะครับ ก็คือ coal ผมเอาเป็น coal ก็จะได้บล็อกอันนี้มา แล้วก็มาดูนะครับ นะ ไอ้ตรงนี้ก็คือ ช่องมี9ช่อง เราจะเอากี่ช่องก็คือ9ก็คือผมใส่เต็มไปเลยก็คือนี่นะครับ เต็มไปเลย เวลา craft มาเราจะได้อะไรก็คือบล็อก coal ตัวนี้ เราเปลี่ยนเป็น4ช่อง ก็ได้ เปลี่ยนเป็น diamond ก็ได้นะครับ ตัด diamond block โอเค แล้วก็ export ไปใช้ โอเค reload เรามาดู โอเค จะไม่ได้แล้วนะครับ แบบเดิม ก็คือเราเขียนไป4ช่อง ก็คือต้องเอาออก ปึ๊บเราก็จะได้บล็อกเพชรนะครับกวนตีนมาก โอเค แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีผสมหรือไม่ใช่วิธี craft แบบหลายๆอย่าง นะครับ อ๋อก๊อปอันนี้มา อย่างเช่น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างการทำ craft หิน protect แล้วกัน นะครับ จะเปิด Skype มาทำแปะอะไรเนี่ย แล้วก็ เนี่ย โอเค spacebar มา ลองไปนะครับ นี่มันอันเก่านี่หว่า ลบๆ ก็ไปก๊อปใหม่ ตัวนี้สีถูก โอเค เปิดอีกทีละ import เข้ามานะครับไปพิมพ์แล้ว error โอเค ไอตัวนี้คืออะไร C C C L C ผมขออธิบายตัวนี้ก่อน ผมขอเปลี่ยนเป็น C ตัวเดียวแล้วกัน เพื่อในการเข้าใจง่าย โอเค ไอ C แถวแรกก็คือช่อง craft ข้างบนนี้ นะครับ C C C ไอแถวกลางก็คือตรงนี้ แล้วก็แถวสุดท้ายก็คือ ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่คือ Emerald ก็คือ แถวแรกเราจะเอา craft อะไรบ้าง เราก็ใส่ตัวแทนไปสมมติแถวแรกผมจะเอา C C C แถว2เอา A A A แถว3เอา F F F เราก็มาทำไอตัวนี้ด้วยนะครับก๊อปมาเลย วาง เปลี่ยนตัวนี้เป็น A แล้วก็วาง เปลี่ยนตัวนี้เป็น F นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวแทนว่า C เท่ากับบล็อกอะไรประมาณนั้น ครับ C เท่ากับบล็อก coal A ก็เท่ากับบล็อก item coal เอาเป็น อะไรดีวะ Get ID เอาเป็นไม้แล้วกัน ส่วนตรงนี้ก็คือเอาเป็น Wood อ๋อ wood เอาแล้วใช่ไหม เอาเป็นอะไรดีวะดูกัน มันมีบล็อกอะไรบ้าง อ๋อ ใช่ เอาเป็น stick ก็ได้ s r dot s t โอเค แล้วก็คำสั่ง server as อันนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อตัวนี้ให้เหมือนกันด้วยครับ emerald นะครับ เราก็ดูตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือมันจะเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ เวลาเราทำเพื่อ craft ไม่ติดมาเรามันก็ผิดตรงชื่อนะครับ export ไปใช้ โอเค re reload ไป แล้วก็มาดูนะครับ แถวบนเราเอา coal แถว2เอาไม้ แถว3เอา stick โอเค แถวบน coal เรามีแล้ว ไม้กับ stick โอเค แถวบน coal นะครับ เอากำแถว2ไม้ แถว3 stick ปึ๊บ เราก็จะได้ emerald โอเค มันจะมี craft 2แบบประมาณนี้นะครับ ส่วนไอตรงหิน protect เนี่ย ก็คือจะมายกตัวอย่างนะ เปลี่ยนเป็นบล็อก coal นะครับ get id 16เราก็คิดด้วยนะครับ เวลา craft นะเราเอาแบบสมจริง อย่างเช่น ผมขอเปลี่ยนสีตัวนี้ อ๋อ ผมคิดก่อนว่าเอาวิธี craft ยังไง ให้มันสมให้มันแบบว่าให้มันเหมือน coal จริงๆอ่ะ โอเค ผมขอคิดก่อน อ๋อ เป็น ผมขอบล็อกทราย บล็อกทราย stone แล้วก็ coal โอเค ผมขอ craft แบบนี้แล้วกัน ทราย ไม่ใช่สิ หินตรงนี้ ทราย แล้วก็ coal ตรงกลาง ผมจะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้เป็นบล็อก coal บล็อกนี้นะครับ โอเค ผมขอทำแบบนี้นะครับ เอาไปใช้กับปลั๊กอินหิน protect นะครับ เราไม่ต้องขาย เรา craft เอานะครับ มุมนี้ต้องเป็น อ๋อ โอเค C เท่ากับทรายนะครับ A เราเป็นบล็อกหิน หินเท่ากับ A A ตรงนี้ก็เป็นหิน A A ตรงกลางเป็น coal ยอตัว G แล้วกัน ตรงนี้เป็นทรายก็ C C ตัวนี้เป็นหินก็ A โอเคเราก็มาเปลี่ยนใหม่เป็น dot stone อ้าวกำเป็นเซตทำไม S T O stone C เท่ากับ C เป็นสายทราย ID 20ถุยนั่นมันกระจก สายดีเลยวะ อย่าเพิ่ง โผล่ขึ้นมาดิ กำ โอเค สาย S A N D S A N D นะครับ S A N D ทราย C ทราย A หิน G G เปลี่ยนเป็น G G เป็นโค dot C O A L โค แล้วก็ ครบยังวะ ยังเหลือ A ไม่ใช่ยังเหลือ อะไรอีก 1 2น่าจะครบนะครับโอเค เรามาลองดูกัน export file finish โอเค ไม่โผล่ไม่แหละ กวนจัง reload นะครับ เรามาดู เราก็ได้นะครับบล็อกโค แล้วก็ในปลั๊กอิน Hevotech มันจะมีหลายบล็อกใช่ปะ เป็นบล็อก เพชรบ้างเพชรนะครับแล้วก็หลายๆอย่างอาจจะเป็น bedrock หรือบล็อกอันเนี้ย บล็อกอะไรวะ บล็อกอะไรก็ได้ที่มันตีออกมาไม่เป็นบล็อกตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ไปดัดแปลงเอานะครับ ก็คือ อาจจะเป็นบล็อกอื่นก็ได้ไม่ต้องเป็นบล็อก coal นะครับหรือจะไปแต่งเซิร์ฟเวอร์ให้ดูดีนะครับวิธี craft นู่น craft นี่อะไรที่ craft ยากเราก็เปลี่ยนให้เป็น craft ง่ายๆนะครับ นะ อันนี้ก็คือมาสอนนะครับสำหรับใครที่ จะเอาไปใช้ในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับนะไม่ได้ว่านะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อทางสกายนะครับชื่อสกายจะเอาไว้ด้านล่างนะครับโอเคนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่รับชม ครับ